คุณผู้ชมกลับมาปทุมธานีหน่อยนะฮะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีผู้ใหญ่บ้านนะฮะผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงด้วยนะครับอยู่ในพื้นที่หมู่ 6 นะครับปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านท่านนี้เนี่ยถูกคนร้าย 4 คนบุกมาถึงที่ทำการผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทำร้ายเอานะครับ นี่คุณผู้ชมฮะนี่คือภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยรับแจ้งเหตุแล้วนะครับแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้านหญิงท่านดังกล่าวนะครับนั่นก็คือผู้ใหญ่วิภาพรต่วนเคลืออายุ 52 ปีนะครับเนี่ยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 นะฮะส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือคุณสุรีวันวัย 53 เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโดนทำร้ายทั้งคู่นะครับลักษณะก็คือมีบาดแผลฟกช้ำตามหน้าตามตัวนะครับนำตัวส่งโรงพยาบาลปทุมเวชไปโดยเบื้องต้นเนี่ยจุดที่โดนทำร้ายเนี่ยคืออยู่ในพื้นที่ซอยคลอง 6 ตะวันตก 39 นะครับถนนเลียบคลอง 6 ตัวของผู้ใหญ่วิภาพรเล่าให้ฟังเบื้องต้นก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกเขาก็งงนะฮะว่าคนร้ายที่มันมาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มา 2 คันแล้วก็มากันทั้งหมด 4 คนคือซ้อนกันมานะฮะ เขาบอก 3 คนรูปร่างท้วมๆส่วนอีกคนเนี่ย คือเหมือนกับ สวมฮู้ดสีเลือดหมูนะฮะคือสวมฮู้ดแทบจะทุกคนเลยอ่ะผอม 1 อ้วน 3อ่ะเอาประมาณนี้แต่มาทำร้ายผู้หญิงนะฮะก็คือผู้ใหญ่วิภาพรถึงที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเลยทีเดียวทีนี้คุณผู้ชมฮะตัวของผู้ใหญ่เนี่ยบอกอย่างนี้ฮะ มันแปลกตรงที่ว่าไม่รู้ปมเหตุครับเป็นผู้ใหญ่บ้านมา 2-3 ปีก็ไม่เคยมีปัญหากับใครแต่ที่ มันน่าแปลกใจก็คือถ้าจะพุ่งไปที่ปมการเมืองเนี่ย การเลือกตั้งสอบจ.ในพื้นที่ตัวเองก็ไม่ใช่หัวคะแนน อ้าวแล้วสรุปบุกมาทำร้ายเรื่องอะไรกันแน่ยืนยันนะครับไม่เคยมีปัญหากับใครนะฮะฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านดูก่อนนะครับ
ตอนนั้นในร้านเรามีอยู่2 คนเหรอครับ
ใช่ คือเขาตรงมาเลย
คือตั้งใจตรงเข้ามาทำร้ายเลยไม่ได้ไม่พูดจาไม่อะไรเลย
ตรงตั้งใจตรงเข้ามาเลยทำร้ายเลย ไม่เลยไม่เลย
มากันสี่คนมอไซค์สองคัน
สี่คนก็คือรุมเลยจนที่ว่า ผู้ใหญ่เองก็คือร่วงจากเก้าอี้
ครับ
ลงไปอะไรเงี้ยนะแล้วก็ส่วนอันนั้นก็คือเขาก็มาช่วย ช่วยทั้งช่วยล้างช่วยดึงช่วยทุกอย่างไม่สามารถได้พูดอะไรได้ แค่บอกกันตัวเองอย่างเดียวแค่ป้องกันตัวเองอย่างเดียวปัญหากับใครไหมไม่มีนะก็คือผู้ใหญ่ก็คือดูแลอยู่ที่หมู่แล้วลูกบ้านไม่มีปัญหากับใคร
ส่วนเพื่อนของผู้ใหญ่บ้านนะฮะที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยอีกคนก็คือคุณสุรีวันเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับเธอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมั่นใจว่าคนร้ายต้องการที่จะเข้ามาทำร้ายผู้ใหญ่บ้านแน่ๆนะฮะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีแค่เธอกับผู้ใหญ่บ้านอยู่ด้วยกันแต่ผู้ก่อเหตุ4คนปรีเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้านโดยตรงจึงเชื่อว่าน่าจะมีการจ้างวานกลุ่มนี้เนี่ยมาทำร้ายผู้ใหญ่บ้านอย่างแน่แต่ไม่สามารถตอบได้ว่าเป็นใครนะครับในฐานะที่ทำงานกับผู้ใหญ่บ้านมานานขอยืนยันว่าผู้ใหญ่บ้านไม่เคยมีปัญหากับใครที่ไหนแน่นอนโอ้โหแต่ยับเลยทีเดียวเอาผู้ชายมาทำร้ายผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงนะฮะเนี่ยเลือดหยดเป็นทางเลยคุณผู้ชมล่าสุดทีมข่าว Workpoint น้องปลาณัฐนันท์นะครับได้หลักฐานภาพวงจรปิดมาอ่ะเปิดหลักฐานภาพคนร้ายหน่อยนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาตอนหัวค่ำนี่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาด้วยกัน2คันจริงๆตามที่ผู้ใหญ่บ้านท่านบอกเลยนี่เห็นไหมฮะเนี่ยขี่เข้ามาแล้วนะครับ โดย2คันนี้ ก็ท่อไม่ได้ดังนะท่อธรรมดาเหมือนที่ผู้ใหญ่บ้านบอกด้วยนะครับลักษณะรูปพรรณสันฐานยังเห็นไม่ชัดนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้เชื่อว่าตำรวจคงไล่เส้นทางเพิ่มเติมว่าหลังจากก่อเหตุแล้วหลบหนีไปไหนเอาประมาณนี้นะครับยังไม่ทราบปมเหตุที่แน่ชัดนะครับคุณผู้ชมกับเหตุการณ์บุกไปทำร้ายผู้ใหญ่บ้านหญิงนะครับ